สวัสดีค่ะทุกคนสำเร็จลุล่วงค่ะมื้อนี้ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง มาปลูกเงาะ ได้5ต้นค่ะพี่น้อง เนี่ย ปลูกอยู่ทั้งเนินเขามันก็ สิได้ผลยากเพราะว่า มันเป็นดินภูเขาเนาะมันบ่เป็นดินร่วนซุย นี่จ้า1ต้น อีก3ปีพ้อกันในการเก็บหน่วยค่ะพี่น้อง3ปีก็ได้ผลค่ะถ้าเฮารักษาดีในช่วงปีแรก นี่ต้นที่2ซอยกันปลูกซอยกันเถียงกันพี่น้องเอ้ย คือว่าล่ะผัวเมียคือลิ้นกับฟันเนาะ ต้นที่2แล้ว เนี่ยทุเรียนรอดพ้น บ่ตาย อันนี้ต้นที่3ก็ซื้อมากับต้นน้อยๆจังสิล่ะ มาบำรุงเอา นี่ดงหญ้าคา ต้นที่4งามงามงามเด้อ3ปีพอกัน สิได้ซอยจับจับเก็บ ต้นที่5เนี่ย5ต้นค่ะพี่น้องในมือนี่พอแล้ว ก็รวมทั้งเบิดแล้วอยู่ทั้งเขานี่ก็สิมี16ต้นค่ะพี่น้อง ก็เป็นบักเงาะสีทองทั้งเบิดเลย เงาะโรงเรียนบ่ต้องนับมันดอกเพราะว่า สร้างเหยียบมันจักสิปืนขึ้นชีพบ่5ต้นในมือนี่ค่ะพี่น้อง กลับไปพักก่อน ฮ้อนหลาย นี่ละ ชาวสวนตากแดดหน้าดำ หน้ากำ นี่ก็คือ ทั้งทุเรียนหมอนทองทั้งทุเรียนบ้านละพี่น้อง บ่เอาแว่นตาไปนำเด้พ่อใหญ่นี่ เนี่ย นั่นน่ะ เงาะ โรงเรียนต้นนั่นน่ะ มันอยู่ในดงกล้วยมันบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง นั่นคือกัน ต้องตัดต้นกล้วยมันถิ่ม เนี่ย ไอ้เท่านี้ก็หวงไว้เด้ เดี๋ยวพี่เขาสิมาลักตัดถิ่มให้เบิดกล้วย บ่ขายได้พอได้เงินดอก เนี่ยก็มาลงต้นม่อน เอาพันธุ์เพิ่นมาเมื่อวานนี่ล่ะที่พี่เขาไปเก็บ มอนเบอรี่ ลงไว้2ก่อ พ่อได้เก็บกินหน่วย มันบ่ดีค่ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นไปหดน้ำให้เขาจักจอดก่อน สงสัยเพิ่นไปเปิดน้ำ เนี่ย นี่ก็เป็นบักนัดที่พี่เขาปลูกตอนฝนตกอะละ บักนัดเป็นแนวที่ปลูกง่ายที่สุด ปลูกเอาเจาะไอ้แจ๊ะไว้ พอได้กินพี่น้อง เปิดน้ำมาแล้ว จอกแจกจอกแจกมาแล้ว เนี่ย แก้วมังกรบ่ฟื้นคืนชีพดอก ตั้งแต่เอามาปลูกมานี่ปีที่ 4 ปีที่ 5 เปียเน่าตายเบิด ได้กินหน่วยเดียว